สวัสดีครับ เฮ้ยออกกำลังกายไปแล้วครับนุ่นนักกีฬานักกีฬา เป็นนักกีฬาได้นี่ ดูนู่น มาทางนี้กลับคืน กลับมานี่หนึ่งสองสามเร็วๆนักกีฬาวิ่งแล้วครับ เออเป็นนักกีฬาได้นี่ เออ เออนักกีฬาเออ วิ่งไปหาช้างแล้ว วิ่งไปหาพี่ใหญ่ไม่วาดแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี เด่นไกลอยู่ช่องพระสิริอุ่นปลายโค้งตรงนี้ หน้างานรถอยู่ด้วยรถรถ เราอยู่ด้วยรถ สวัสดียามเย็นนะครับเนี่ย พี่ใหญ่ไม่วาดมาอยู่นี่นะครับวันนี้ในรถรถ ยามปลาย ยามเย็นพี่ใหญ่ไม่วาด วันนี้น่าจะนอนอยู่ป่านะโยนอยู่นี่แหละ นอนอยู่ข้างนอกวันนี้ ที่บ้านเฉะครับหลัก หลักเฉะแล้ว ไม่สะดวกนะครับนี่เฉะมาก ฝนตก ติดต่อกัน พื้นที่ไม่เหมาะกับการนอนนะครับนี่มาอยู่ข้างนอกผูกยาวได้นะครับผูกยาว แล้วเราก็จะอาหารมาเสิร์ฟนะครับช่วงเย็น นี่พา YouTube เที่ยวก่อนนะครับนี่ ไม่มีเวลาทำงานทั้งวันนะครับนี่ มีเวลาสักนิดหน่อยพา YouTube เลาะก่อนไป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 แล้วนี่ ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว เออ เดี๋ยวพี่ใหญ่ไม่ว่าเดี๋ยวจะเอาอาหารให้กินอือดูเล่นอะไรนี่เดี๋ยวก่อนรถมา พี่งานเยอะงานยุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ไหนไหนเออเดี๋ยวอย่าวิ่งไปรถอยู่ รถไอ้กัด มาแล้ว ไม่เข้าไปไหนนั่น ไปไม่ได้ติดไม้นั่น นี่ครับไม้ล้มทับ ทางเข้าแปลงปลูกหญ้ายังไม่ได้ตัดเลยนะครับนี่ เออนู่น ต้นใหญ่นะครับตรงที่เอาช้างมาลงนะครับตรงนี้ ตรงที่เอาช้างมาลงจากรถที่ประจำเนี่ย ล้มเข้าปากทางมาป้าไปแล้วไปไหมอยู่นั่นบ่ ทุบอยู่นั่นนะออกไปเด้อ แอบอยู่นั่นเด้อ เออแอบอยู่ดีๆเด้อ ไปไหมนี่ เออแอบอยู่นั่นแหละนั่นเดี๋ยวพ่อมารับเด้อ เออเดี๋ยวพ่อมารับ อยู่นั่นแหละ คอยเบิ่งยาก่อน นี่บ่ห้ากิโลดิมันนี่ ห้ากิโล อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ หยอดปุ๋ยแล้วก็จะเขียวนะครับนี่ หยอดปุ๋ย อ่าต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับทำไปทีละนิด ทำไปทีละอย่างแล้วมันก็เสร็จเองนะครับนี่นี่ยังไม่ได้หยอดนะครับนี่ กำลังจะเริ่มแล้ว มีเวลาก็มาหยอดไว้นะครับ หยอดปุ๋ย ถ้าไม่หยอดปุ๋ยก็ไม่ได้นะครับใน YouTube ไปไหนแล้วนี่ ชอบกับธรรมชาติมากนะครับ YouTube นี่ เออแมงตา เยอะ เยอะใจช่วยจีเมย์ก็ไกลเมย์ไกล เมย์ไกลเยอะเยอะ เร็วไปดูไกลแล้ว เออ มาดีๆชอบแบบนี้นะครับนี่ ไปปลูกฝังไปนะครับ ปลูกฝังไปทีละเล็กทีละน้อยลงดีๆแอบเข้ามาดีๆเออค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆครับ <laughs> ทางปิดยังไม่ได้จัดการเลยนี่ เดี๋ยวค่อยมาจัดการนะครับนี่ นี่ครับปลูกฝังเหมือนรถเหมือนกับปลูกต้นไม้นะครับเราต้อง ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเอานะครับ ต้องดูแลไปทีละเล็กทีละน้อยเดินดีๆเดินดีๆ ดูเห็ดก่อน เดินออกมาดีๆ เออเร็วๆ ไปแล้วนี่ออกมาเร็วๆเออ เร็วๆไปแล้วนี่ อย่าพาบุญส่งด้วยเร็วๆ ไปเลยนี่ ไปได้นี่ เนาะ ออกมาเร็วๆค่ำแล้วนี่เดี๋ยวเอาหญ้าให้ช้างอีก เออมาเร็วๆไปชับก็มาเร็วๆ ฮะ นะ เร็วๆวิ่งไปเลยวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไป วิ่งไปเลยเออออกกำลังกายด้วยเออนักกีฬาไปแล้วครับ เออ นักกีฬานักกีฬา นี่นะครับวิถีชีวิต เรียบง่าย เออเดินดีๆเดินดีๆสอนให้รู้จัก ใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ค่อยปลูกฝังบ่มเพาะไปเรื่อยๆ เขาถนัดแบบไหนชอบแบบไหน เราก็ ดูแล สอนให้เขารู้นะครับ บางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องบอกต้องสอนต้องกล่าวนะครับ ตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องนะครับเด็ก อยู่ที่เราผู้ใหญ่นะครับ ฝึกให้เขาเรียนรู้ไป ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด มันต้องบอกกล่าวในสิ่งที่ควรที่จะบอกปลูกฝังให้นะครับ เห็นกุ๊กไก่ไหมกุ๊กไก่อยู่ไหน ฮะ กุ๊กไก่อยู่ไหนกุ๊กไก่ ฮะ กุ๊กไก่มันไปกินแมงที่ไหนกุ๊กไก่ ไปทางนั้นเลยเดินไปนั่นเด้อ เดินไปทางนั้นเลยเดี๋ยวพ่อไปรับเออ เดินตรงไปนู่นเลย เออ เดินไปดูหญ้าหน่อยมันสวยไหมอะทุบปลูกหญ้าไว้ตรงไหน เออทุบปลูกตรงนี้นะ ไปเลยไปเลยเดินไปเลย นี่นะครับ การปลูกหญ้าต้องถูกจังหวะด้วยนะครับ ถ้าปลูกไม่ถูกจังหวะก็ไม่สวยเหมือนกันมาดูเลย ถ้าปลูก ปลูกแบบ ยังไงล่ะปลูกลึกแล้วถมดินเยอะนะครับ ถูกถูกฝนมานะ หญ้าก็จะไม่เกิดไม่งามนะครับนี่ อันนี้ถือว่าพอดีมากนะครับนี่ ปลูกแค่ไม่กี่วันก็เกิดเลยครับนี่แป๊บเดียว น่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะครับหญ้าจะไม่ถึงอาทิตย์ ปลูกก่อนที่เราไปแห่ แห่เทียนพรรษาที่ในตัวจังจังหวัดนะครับแห่เทียนในเมืองสุรินทร์ อืม ดูครับ นี่นะครับปลูกให้ถูกจังหวะ ปลูกให้ถูกจังหวะแล้วก็ถมให้ได้ที่มันต้องยังไงล่ะ มันต้องพอดีกันนะครับการปลูกหญ้าพอดีเป๊ะ ถมมากก็ไม่ได้ถมน้อยก็ไม่ได้นะครับ ดูครับเราไม่ได้ใส่น้อยนะครับหญ้า ใส่เยอะนะครับ เออเดินไปนั่นแหละเดินไปนั่นแหละพ่อดูหญ้าก่อนนี่ คอยดูนะครับถ้าปลูกได้อย่างนี้ทุกแปลงนะครับหญ้าจะสวยนะครับ หญ้าจะสวยมากนี่ นี่นะครับผลงานในการวางแผนในการ ดูแลใส่ใจนะครับรายละเอียดการปลูกหญ้า เหมือนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราดูแลช้างนะครับเราต้องเข้าใจ นี่นะครับการวาง อันนี้เรายังไม่ได้ถมนะครับนี่ เกิดแล้วครับนี่แตกหน่อขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยถม ที่หลังก็ได้นะครับนี่ เริ่มแตกหน่อออกมาแล้วครับนี่ เราต้องเข้าใจนะครับ เราต้องเรียนรู้ แล้ว ว่าการปลูกหญ้าเป็นยังไงครับทุก ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่สมัยแรกๆนะครับป่าบริเวณนี้ตั้งแต่สมัยบุกเบิกนะครับ เราจะรู้ในวิธีในการปลูกหญ้านะครับ รู้วิธีในการปลูกหญ้าแต่เดี๋ยวนี้ บอกเลยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยแต่แรกๆนะครับแรกๆเราปลูกปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี้ ไม่ปลูกปลูกครั้งหนึ่งนะครับปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้สองสามปีนะครับแรกๆเลย พอนี้นานๆไปเข้าดินดินมันเสื่อมนะครับ ดินมันเสื่อมคุณภาพ มันจะไม่ค่อย ได้ตัดได้ได้หลายรอบเหมือนแต่ก่อนนะครับนี่เราก็พอตัดพออยู่ ปลูกพออยู่ได้นะครับในเปียปลูกพอประมาณ นี่ตัดหญ้าไว้ครับจ้างลุงมาตัดหญ้าให้นะครับนี่ หญ้าช้างมันก็ช่วยประหยัดแรงเราไปด้วยนะครับเราก็ไปทำงานอย่างอื่นนะครับตุ๊บ ตุ๊บเอ้ย ปุ๋ยเราก็ไว้นะครับ เอาไว้ประโยชน์ยังไม่ได้โยนครับ เอาไว้ไปใส่ตรงที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ การคิดวางแผนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง ต้องยังไงล่ะต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับ การทำงาน นี่นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับนี่นี่นะครับวิถีชีวิต ที่เราต้องเข้าอกเออ เรียกหาพ่ออยู่ฝั่งนู้น นะครับพี่ใหญ่ตกมันนะครับนี่ ต้นนี้ ตอนที่พี่ใหญ่ตกมันโดนยาซึม โดนยาซึมสองเข็ม ยาคุมสองเข็มแล้วก็มานอนเฝ้าอยู่นี่นะครับ นอนเฝ้าคนเดียวตรงนี้นะครับจุด ที่พี่ใหญ่ตกมันบ่อยนะครับแต่ก่อนถ้า เอฟ ซี ท่านไหน เป็น เอฟ ซี มานานจะรู้นะครับนี่ นั่นแหละครับ ยืนต้น ยืนต้นตายแล้วเพราะนานนะครับหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยแรกๆนะครับทำ YouTube ใหม่ๆครับ อืมเย็นแล้วครับนี่ ค่ำแล้วจะได้ไปเอาหญ้าให้ช้างอีกนะครับ ตอนนี้พา YouTube มา มาเปิดหูเปิดตานะครับมาเที่ยวเล็กๆน้อยๆครับ เล็กๆน้อยๆเขาชอบแบบไหนก็พาไปแบบนั้นนะครับเฮ้ยทำอะไร เฮ้ยเหยียบหญ้าแล้วใครหญ้าใครนี่ อันนี้จะใส่ปุ๋ยแล้วครับจะเริ่มเขียวแล้วจะเริ่มเขียวแล้วนะครับนี่ พอได้ประมาณหนึ่งเราก็จะ จะใส่ปุ๋ยครับนี่นกขุมไปแล้วนะครับ เป็นนกขุมไข่นกขุม ดูสิ มันไปแล้ว มันไปแล้วนี่มันออกลูกไปแล้วนี่ ไข่นกขุม ครับนี่ไม่หญ้านี้จะแตกโกดีนะเป็นกินนี่ กินนี่บอมมาซ่านะครับนี่แปลงนี้ ทุกแปลงนะเป็นกินนี่บอมมาซ่า
เดี๋ยวแม่มา
พอได้ เออครับครับ
เดี๋ยวแม่ดูตรงนี้
ครับป้าป้าข้ามแล้วเดี๋ยวเอาหญ้าให้ช้างเร็ว นี่ เหยียบเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับหญ้านี้จะแตกกอดีมาก นี่นะครับผลผลิต กินไม่ทันจริงๆนะครับนี่ เราตัดแล้วเราจะใส่ปุ๋ยไปครับได้ประมาณนี้เราก็หยอดปุ๋ยไปเรื่อยนะครับตัดไปเรื่อยหยอดไปเรื่อยหยอดตามไปเรื่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยมันก็จะงามนะครับแปลงนี่ การดูแลต้องทั่วถึงนะครับ ไปละไปบ้านมาเร็ว ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว ให้ ไปหาหญ้าให้ช้างก่อน จับจับเดี๋ยวพาไป ดูนะครับ ภูมิใจที่ทำได้ถึงขนาดนี้นะครับภูมิใจกับสิ่งที่เราทำ ตาตียาอะไรนี่ เออทำเทียนิดทีละหน่อย บางทีก็ตัดก็มาเอาไม่ได้ครับนี่ ก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติไปครับปุ๋ยจุลินทรีย์ไป ไม่ต้องอะไรมากมาย บำรุงดินไปในอีกทางหนึ่งครับที่ต้นไม้เยอะ ใบไม้ทับถมกัน มันก็จะได้ปุ๋ยไปในตัวนะครับ อยู่ที่วิธีคิดวิธีการทำงานวิธีอ่าน ต้องเรียนรู้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับนิบซีนี่ครับวิถีชีวิตที่เราอยู่แบบธรรมชาติพออยู่พอ พอเพียงใช้วิธีแบบพอเพียงนะครับนี่ อยู่แบบดั้งเดิม ไม่มีอะไรมากมายขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์สวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับก่อนเร็ว โอ้สวัสดีจ้าบ
ไป
ครับนี่
ครับ
เก่งไงเท่ได้นี่ยังจะเป็นนักกีฬาด้วยนี่